เบิ่งเอี่ยกูดู กูให้ไปหาหมอผู้เดียวว่าสั่นมื้อนี้น่ะ เบิ่งมันได้อีหยังมาให้ฝากกูดู กูไปหาหมอโรงพยาบาลหนึงให้มันไปอีกโรงพยาบาลหนึงว่าสั่นต่างคนต่างมีนัดเบิ่งมันได้มาดูหอบอุญุอุญุมาใส่ถุงปุ๋ยมา เบิ่งดู นี่นี่นี่อย่าออกอย่าออกอย่าออกเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาเอาเขากำลังเอาเขามาสู่กินแล้วโอ้ย โอ้ยมึงมึงซื้อหยังเนี่ยสรุป
ข้อละหนึ่งข้อละสอง
โอ้ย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 นัว กูละเงิดละงอบ่เป็นตะปล่อยมันไปผู้เดียวเด้แนวเนี่ย อืม เอ้ยออกมาแล้วเวิง
เราให้มันออกมาทำไมย่ำน้ำ
เบิ่งดู อืม มันแล่นน้ำก้นเขาเจ้าว่าสั่นพ่อใหญ่อันที่อันย่างอยู่ข้างทางน่ะ ที่ย่างแบกถุงแบกไทยอยู่ข้างทางน่ะ ไปเห็นแล้วไปหอบเอาแมวเขาเจ้า โอ้ย นัว อืม กูเลยยอมบ่เป็นตะปล่อยมันไปผู้เดียวอีหลีได้ไปไสเนี่ย คือแม่นไปน้ำกันจากได้สี่สิได้แปดซะบ่ โอ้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 ย เนาะเงืดเงืดมาเอาไปเด้อผู้ใดอยากได้เลี้ยงแมวอยากเลี้ยงแมวนะ อืม มั่งมีสีสุข